ครับทุกคนก็ทำงานเพียงแต่ว่าผมก็เลยมองข้าม น้องคนนี้ไป นะครับแต่ที่คุยกันวันนี้นะน้องก็บอกว่ายินดีไม่มีปัญหาเพราะว่าพวกเรามาทำงานเพื่อประเทศชาติกันอยู่แล้วนะครับในส่วนหลังจากนี้นะครับวันนี้เนี่ยผมคิดว่า ทุกอย่างน่าจะผ่อนคลาย นะครับแล้วก็ทุกคนก็ค่อนข้างที่จะมองไปข้างหน้าแล้ว นะครับว่าโค้ชโชคทวีเองนะครับ ก็จะเป็นผู้ช่วยโค้ช นะครับที่จะไปโอลิมปิกซึ่งเราเห็นสายแล้ววันนี้เราเจอญี่ปุ่นเจอซาอุ นะครับแล้วก็เจอเกาหลีเหนือฉะนั้นเนี่ยนะครับหลังจากนี้นะครับเราก็จะประชุมเตรียมทีมความพร้อมกันก็จะทำงานร่วมกับโชคทวีหลังจากนี้แล้วก็คงจะได้พูดคุยกันฉะนั้นวันนี้ผมถือว่า เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับเพราะว่าเราได้ เคลียร์ทั้งหมดทั้งมวลนะครับให้สังคมรับรู้แล้วหลังจากนี้นะเราจะได้โฟกัสไปข้างหน้า
ทำงานทุกอย่างต้องชัดเจน นะครับ ต้องเต็มที่กับงานที่รับมอบหมายนะครับเพราะนั้น นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่รับทราบข้อมูลต่างๆแล้ว นะตัวพี่โก้เองก็เป็นพี่ผม นะฮะ
ต้องไปไม่ได้
โยกไปไหนบ่ายสองไปไหน
ไปแล้ว
ไปไหม
ไม่ไป
โอเคพี่แยกเองนะ
ก็ดีใจนะฮะว่าผู้หลักผู้ใหญ่มารับฟังด้วยนะครับ ก็มาให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับผมก็ กับพี่โก้ก็อย่างที่บอกนะฮะเราอยู่กันมานานแล้วแล้วก็ตอนนี้ฟุตบอลไทย นะไปไกลแล้วนะเพราะฉะนั้น เราทะเลาะกันสองคนแล้วคนอื่นนะฮะ ทีมชาติพังมันไม่ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นผมบอกแล้วคุยกัน พี่น้องนะครับพี่โก้ก็รู้ว่าผมเป็นคนจริงจังในการทำงานนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าพี่โก้รับฟังได้ผู้หลักผู้ใหญ่เป็นพยานนะว่าการทำงานมันต้องเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้น โอเคชัดเจนนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง นะครับ ผมก็เป็นลูกผู้ชายพอนะครับกับพี่เขาผมไม่อยากให้ทุกอย่างที่สะสมมา23 ปีมันพังทลายไปนะครับจะไปคิดกันในเรื่องฟุตบอลดีกว่านะในเรื่องส่วนตัว เอาทิ้งไว้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าผมก็เป็นเขาเรียกใจนักเลงพอนะพี่ขอโทษผมก็ ให้อภัยนะครับผมผิดพี่ก็ ว่าผมได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญ ที่สุดที่วันนี้นะครับ ที่ผมได้รับนะครับเพราะฉะนั้นต่อไปก็ โฟกัสไปที่ฟุตบอลแล้ว
สบายใจขึ้นเยอะนะเพราะว่าก่อนหน้านี้พี่ก็ไม่รู้นะเพราะว่า เวลาเราทำทีมนะ มัน3ทีมอะทั้งชุดใหญ่ชุดโอลิมปิกและชุดซีเกม นะครับซึ่ง มันก็เหมือนกับมองข้ามรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ นะฉะนั้นเราก็ต้องกลับมาดูว่าเวลาเราทำทีมนะบางครั้ง ผู้เล่นเป็นยังไงสตาฟเป็นยังไงน้องที่อยู่ด้วยกันเป็นยังไงฉะนั้นก็ถือว่า ได้พูดคุยกับโชคแล้วนะครับว่าที่น้องไม่สบายใจวันนี้ได้เคลียร์กันแล้วเพราะเราอยู่ด้วยกันมา 23 ปีนะครับซึ่งเรารักกัน มากคุยกันวันนี้จบวันนี้นะครับว่าอะไรที่มัน ที่ทำไม่ถูกต้อง ที่พี่พูดไปโดยที่แบบพลั้งเผลอปากไปว่าโชคเองยังไม่มีความสามารถพอหรือใครไปก็เป็นแชมป์ อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งน้องมันก็เก็บไปเราคิดว่าทีมเราสร้างมาด้วยกัน2 ปี นะครับเราคิดว่าเด็กมันเอาอยู่ นะครับจริงๆสตาฟโค้ชทุกคนมีความสำคัญหมดนะครับแต่น้องเองก็ นอนไม่หลับนะครับนะแล้วก็เวลาตอนที่ทีมชาติชุดใหญ่เล่นอยู่เนี่ยนะน้องมันก็อยากจะ เตรียมทีมให้ นะครับซึ่งท่านนายกสมาคมก็ปรับเปลี่ยนแผนนะครับไอ้ตรงนี้มันก็ต้องทำให้อยู่คนเดียว ก็ ความคิดมันก็ลอยไปเรื่อยนะครับเราต้องมุ่งหน้าเตรียมทีมเพื่อประเทศชาติต่อไปนะครับวันนี้เราทุกคนก็เตรียมวางแผนกันแล้วว่าเราอีก3 ทีมที่เราเจอญี่ปุ่นเกาหลีเหนือแล้วก็ ซาอุดิอาระเบียเนี่ยเราจะทำยังไงให้ผ่านเข้าสู่ รอบต่อไปรอบ
งานนี้มันไม่ใช่งานเราสองคนนะงานของประเทศชาติเพราะนั้น มันไม่ใช่ที่ แตกแยกแล้วทีมชาติไทยพังไม่ใช่นะครับเพราะนั้นพวกเราก็จะดำเนินหน้าต่อไปนะครับเรื่องเงินไม่สำคัญแล้วครับ
สวัสดีครับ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 
ยกไปครับ